เรื่องนี้เริ่มมาจากความคิดเห็นชาวเวียดนามครับเขาบอกว่าความสุดยอดของพื้นที่ชนบทของประเทศไทย ในแบบที่ไม่มีเพื่อนบ้านประเทศไหนทำตามได้ เรื่องหนึ่งครับเขาบอกว่าระบบถนนไทยน่ะดี กระจายออกไปทั่วถึงจากนั้นตามมาด้วยการมีร้านสะดวกซื้อหรือมีเซเว่นเข้าถึงไปในทุกพื้นที่แม้กระทั่งในหมู่บ้านชุมชนเล็กๆ โดยความเห็นของชาวเวียดนามคนนี้ครับเขาบอกว่าหลังจากไปที่ประเทศไทยมาหันกลับมาดูเพื่อนบ้านแทบทุกประเทศที่ผมเคยไปมาไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวหรือแม้กระทั่งเวียดนามของเราเอง หลายๆพื้นที่ของเรายังมีถนนลูกรังจำนวนมากแม้แต่เวียดนามของเราถนนบางเส้นยังเต็มไปด้วยหลุมบ่อผมก็เลยคิดว่าการจะไปมีร้านสะดวกซื้อแบบประเทศไทยที่อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกลเมืองออกไปเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากมากๆการขนส่งสินค้าไปยังพื้นที่ห่างไกลดูเหมือนว่าจะไม่มีประเทศไหนที่ทำได้เหมือนไทยเลยนะตอนนี้หรือต่อให้เป็นประเทศที่สามารถที่จะทำได้อย่างมาเลเซียแต่กลายเป็นว่าความคึกคักทางด้านเศรษฐกิจจะถึงขั้นเปิด 24 ชั่วโมงได้และมีคนออกมาซื้ออยู่ตลอดเป็นไปได้ยากกว่า ผมชอบประเทศไทยอยู่อย่างหนึ่งนะแทบทุกหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นถนนที่เป็นเหมือนถนนสายหลักหรือเป็นถนนของท้องถิ่นไม่รู้ว่าพวกเขาเรียกว่าอะไรแต่จะเห็นได้ว่าพื้นที่ชนบทเราจะสามารถพบเจอรถขนส่งสินค้าได้อยู่ตลอดเลยถ้าคุณเคยเดินทางในพื้นที่ชนบทของประเทศไทยบรรยากาศที่แตกต่างบนท้องถนนอย่างหนึ่งก็คือพวกเขามักจะมีรถขนส่งผ่านไปผ่านมาตลอดซึ่งตรงกันข้ามกับในกัมพูชาหรือในเวียดนามหรือแม้กระทั่งในลาวการจะไปเห็นรถขนส่งที่วิ่งกันทุกวี่ทุกวันไปยังถนนในพื้นที่ชนบทนี่เป็นอะไรที่เจอได้ยากกว่ามากๆยกเว้นก็แต่ในเส้นทางสายหลักและก็เส้นทางที่อยู่ใกล้ๆกับเขตเมืองใหญ่สำหรับผมความน่าทึ่งของไทยก็คือตรงนี้พวกเขามีโครงข่ายถนนระหว่างจังหวัดที่มีประสิทธิภาพและไม่ว่าคุณจะอยู่ในหมู่บ้านที่ห่างไกลแค่ไหนก็มักจะเจอกับร้านสะดวกซื้อได้อยู่ตลอดเลยเป็นอะไรที่ทำให้เราเข้าถึงสินค้าได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบายไม่ต่างจากในเขตเมืองแบบนี้ผมคิดว่าถ้าเป็นคนอยู่ที่เมืองไทยใช้ชีวิตอยู่ในชนบทก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลยผมอยากให้เวียดนามของเราเป็นแบบนั้นได้บ้าง ซึ่งเรื่องนี้ความเห็นทางฝั่งชาวกัมพูชาครับเขาบอกว่า เวียดนามตอนนี้เนี่ยจะทำแบบไทยก็สามารถทำได้นะ ผมกลับคิดว่าเมืองใหญ่ของเวียดนามนั้นเติบโตมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นมีการพัฒนามากยิ่งขึ้น และพื้นที่ห่างไกลของเวียดนามระยะทางมันไม่ได้ไกลเหมือนประเทศไทยซะด้วยซ้ำที่แบบว่า หมู่บ้านชุมชนที่อยู่ห่างไกลจากเมืองใหญ่จริงๆก็อยู่ไกลอยู่ลึกมากๆแต่เวียดนามไม่ได้อยู่ลึกอยู่ไกลอะไรขนาดนั้นผมคิดว่าเวียดนามตอนนี้มีความสามารถพอที่จะทำได้ แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับอีกนะครับบอกว่า ถ้าคุณคุ้นเคยกับที่เมืองไทยจริงๆนะ ผมไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยต้องบอกว่าวิถีชีวิตของคนไทยนะผูกติดกับความสะดวกสบายมากกว่าคนเวียดนามหรือแม้กระทั่งคนกัมพูชามาก ผมคิดว่าถ้าเปิดสิ่งเหล่านี้และมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในกัมพูชาหรือเวียดนามมันจะไม่สามารถไปต่อได้แบบประเทศไทยแน่นอน ถ้ามองในมุมผู้บริโภคเลยนะ ผมรู้สึกว่าคนไทยนั้นมีพฤติกรรมที่ทำให้ร้านสะดวกซื้อเติบโตได้ในทุกพื้นที่ได้อย่างง่ายดายมากกว่า เพราะว่าพวกเขาชอบความสะดวกสบาย คนไทยชอบอะไรที่ง่ายและรวดเร็ว ชอบที่ทุกอย่างต้องอยู่ใกล้ตัวเข้าไว้ และที่สำคัญคือคนไทยมีพฤติกรรมการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันที่เอื้อกับธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ได้มากกว่าด้วย ในขณะที่คนเวียดนามจำนวนไม่น้อยผมยังมองว่าหลายๆคนยังไม่ได้หาเงินได้เยอะแยะมากมายอะไร พวกเขาเข้าร้านสะดวกซื้ออาจจะซื้อของจุกจิกเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นเป็นร้านแบบเดิมต่อไปดีแล้ว ยังไม่ต้องไปเป็นร้านสะดวกซื้อ ไปเป็นร้านอะไรที่ลงทุนใหญ่โตมากมายหรอก เอาร้านอยู่ในชุมชนเล็กๆทั่วๆไปเหมือนเดิมมาแหละ เพราะว่ากำลังซื้อมันไม่ได้สูงเท่าไทย ยกเว้นก็แต่กำลังซื้อของคนเวียดนามจะสูงเข้าใกล้กับประเทศไทยมากขึ้นแบบนั้น ก็จะเป็นไปได้อยู่บ้าง แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ โดยเรื่องนี้นะครับชาวกัมพูชาอีกคนครับเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่า ตอนกลางวันเวียดนามก็คึกคักอยู่หรอก กลางคืนก็คึกคักเฉพาะเมืองใหญ่ ทีนี้ลองนึกภาพตอนกลางคืน ผมบอกเลยว่าเวียดนามตอนกลางคืนในพื้นที่ห่างไกลไม่ได้ต่างอะไรจากพื้นที่ห่างไกลของกัมพูชาเลย คือพอๆกันในเรื่องของความเงียบเหงา ผมคิดว่าถ้าจะเป็นไปได้นะ ก็อาจจะเป็นร้านที่เปิดในช่วงเวลากลางวันเท่านั้นนั่นแหละ กลางคืนทำไม่ได้แน่นอนไหนจะเรื่องของความปลอดภัยอีก ทุกวันนี้ผมยังเอาเก็บมาคิดอยู่เลยว่าประเทศไทยทำได้ไงในช่วงเวลายามค่ำคืนมันจะปลอดภัยอย่างนั้นเหรอ แต่พวกเขาก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ามีสาขาอยู่ทั่วประเทศซะขนาดนั้น นั่นทำให้เห็นว่าประเทศไทยปลอดภัยมากแค่ไหน ผมยังจินตนาการภาพไม่ออกเลยนะถ้าว่าเกิดสิ่งนี้ขึ้นในกัมพูชาหรือเวียดนาม ร้านที่เปิด 24 ชั่วโมงอยู่แบบนั้นดึกๆดื่นๆแล้วก็ยังเปิดไฟจ้าๆแบบนั้นอยู่เนี่ย ผมไม่อยากจะคิดเลยว่าจะมีปัญหาตามมามากแค่ไหน โดยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าผมเองก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลยนะจนกระทั่งเปรียบเทียบเรื่องนี้ก็เริ่มเห็นภาพมากยิ่งขึ้น ผมไม่เคยคิดว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ปลอดภัยมากกว่าอะไรแต่อย่างใด แต่พอเห็นว่าร้านสะดวกซื้อที่เปิด 24 ชั่วโมง ดึกดื่นตี 2 ตี 3 ก็ยังเปิดอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ไกลเมืองก็ยังเปิดอยู่ ทีนี้ผมเอามาคิดแล้วแหละว่าประเทศไทยน่าจะปลอดภัยกว่ามากจริงๆ เพราะถ้าว่ากันตามตรง ถ้าเป็นสิ่งนี้เป็นร้านสะดวกซื้ออยู่ในพื้นที่ห่างไกลของเวียดนาม อยู่ระหว่างทางการเดินทางถนนระหว่างจังหวัดอะไรแบบนี้ โดยที่อยู่ในเขตชนบทด้วย ผมบอกได้เลยว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่น่าห่วงอยู่นะ อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรหรอก แต่เรื่องของการจัดการการโจรกรรมเล็กๆน้อยๆนี่สิ มันดูเป็นอะไรที่คุมได้ยากกว่าอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่ทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับ ก็เหมือนกับว่าแกล้งตัวเองซะแล้วนะครับ เขาก็คอมเมนต์นะครับบอกว่า แต่กัมพูชาเนี่ยไม่ต้องกลัวโจรเลยนะถ้าเปิดในพื้นที่ห่างไกลพื้นที่ชนบท เพราะว่าไม่มีทั้งโจรไม่มีทั้งคน คือถ้าให้ไปเปิดในหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยคนซื้อก็ยังไม่มีเลยคุณ แต่ผมกลับรู้สึกว่าเรื่องนี้ประเทศไทยกำลังพยายามทำให้พื้นที่ชนบทของพวกเขา มีความเข้าใกล้กับความสะดวกสบายในแบบสังคมเมืองมากยิ่งขึ้น อยู่ชนบทเมืองไทยก็ไม่ได้ต่างจากอยู่ในเมืองหรอก โดยความเห็นถัดมานะครับต่อกันที่ความเห็นชาวเวียดนามนะครับ เขาบอกว่าผมรู้สึกว่าคนไทยในพื้นที่ชนบทมีกำลังซื้อที่สูงกว่าที่คิดนะ หลายคนอาจจะมองว่าชนบทเป็นพื้นที่ของผู้คนที่อยู่ห่างไกลเมืองเป็นพื้นที่ของผู้คนที่รายได้น้อยกว่าคนที่อยู่ในเมือง แต่ในความเป็นจริงเมื่อมองจากเวียดนามไป ผมรู้สึกได้เลยว่าการที่คนไทยในพื้นที่ชนบทสามารถเข้าร้านสะดวกซื้อที่มีของราคาไม่ใช่แค่ถูกอย่างเดียวแต่เป็นราคาที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงสูงมากกว่าร้านทั่วๆไป ผมคิดว่าในความเป็นจริงมันแสดงให้เห็นนะว่า ชนบทของไทยระดับรายได้ของผู้คนอยู่ในระดับกำลังซื้อที่จะจ่ายได้มากกว่า ร้านที่เปิดติดแอร์ตลอด 24 ชั่วโมงแบบนั้นร้านเองก็ต้องได้กำไรมากพอจากการที่มีลูกค้ามากมายและเม็ดเงินมันก็ต้องมากพอที่ไปเปิดแอร์เปิดไฟ 24 ชั่วโมงอยู่แบบนั้น ผมสัมผัสได้เลยว่าเกษตรกรของไทยน่าจะมีรายได้ที่สูงกว่าเวียดนามของเราด้วย แม้จะไม่ได้รวยล้นฟ้าแต่ดูเหมือนว่าผู้คนที่นั่นจำนวนมากพวกเขามีรายได้มั่นคงจากการขายผลผลิตทางการเกษตรมากกว่าและเมื่อเทียบกับเวียดนามผมยังจินตนาการภาพไม่ออกเลยว่าจะให้ชาวนาเวียดนามไปเข้าร้านสะดวกซื้อที่เป็นแบรนด์ชั้นนำแบบหรูหราแบบนั้นได้ยังไงกันโอ้โหเรียกว่าหรูหราเลยเหรอโอ้โหเรียกว่าเซเว่นเป็นความหรูหราอย่างนั้นเหรอ เขาก็บอกต่อนะครับว่าเขาก็นึกไม่ออกนะครับว่า ชาวนาบ้านเขาหาเงินได้แต่ละวันเนี่ยแค่กินอิ่มนอนหลับแค่นั้นก็พอใจแล้วให้ไปร้านสะดวกซื้อด้วยบางทีจะเอาเงินจากไหนไปซื้อ ซึ่งเรื่องนี้ครับชาวเวียดนามอีกคนครับเข้ามาตอบกลับครับเขาบอกว่า แน่นอนอยู่แล้วแรงงานในประเทศไทยหรือว่าค่าตอบแทนในประเทศไทยยังไงก็สูงกว่า ค่าแรงขั้นต่ำของไทยสูงกว่าเวียดนามกัมพูชา และผู้คนจำนวนมากแม้ว่าจะไปทำงานในเมืองแต่พวกเขามักจะส่งเงินกลับมาที่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ชนบท นั่นอาจจะเป็นปัจจัยเล็กๆที่ส่งผลให้กำลังซื้อเพิ่มขึ้นในพื้นที่ชนบทด้วยหรือไม่เพราะว่าในประเทศไทยก็มักจะมีค่านิยมส่งเงินกลับบ้านคล้ายๆกับในกัมพูชาและก็เวียดนามด้วยแล้วคุณคิดดูแล้วกันว่าในเมืองนะหาเงินได้เยอะมาก ต่อที่ทางฝั่งชาวกัมพูชากันบ้างนะครับ เพื่อนบ้านทางฝั่งกัมพูชาครับเขาบอกว่า เหมือนกับว่าเป็นเรื่องของภาคเอกชนด้วยนะที่ไทยค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากกว่าเรื่องนี้เราเห็นได้จากการที่ขยายตัวออกมาในพื้นที่ของเพื่อนบ้านด้วย จะเห็นได้ว่าร้านสะดวกซื้อในไทยไม่ได้เปิดสาขาแบบสุ่มๆแต่พวกเขามีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ที่ค่อนข้างสูงมีการวิเคราะห์พื้นที่ความเป็นไปได้ทางเศรษฐกิจอย่างละเอียดก่อนที่จะขยายสาขา ทุกวันนี้เวลาที่ผมไปที่เมืองไทยผมก็เห็นร้านสะดวกซื้อเกิดขึ้นแม้กระทั่งในหมู่บ้านที่มีประชากรไม่มากเลยนะคืออาจจะมากกว่าหมู่บ้านในกัมพูชาทั่วๆไปเล็กน้อย สังเกตได้ว่าหากอยู่ติดกับถนนสายหลัก จะมีการลงทุนร้านสะดวกซื้อเกิดขึ้นมาให้เห็นโอกาสสูงมากๆมันเหมือนกับว่าจุดขายหรือว่ากลุ่มลูกค้าไม่ได้แค่คนในชุมชนนั้นอย่างเดียวแต่พอมีการมีอยู่ของถนนสายหลักด้วยก็เหมือนกับว่าคนที่จอดแวะพักแวะซื้อผ่านไปผ่านมาก็มีโอกาสที่จะเป็นลูกค้าด้วยเช่นกัน ไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นอย่างเดียว คุณจะเห็นได้เลยว่าส่วนใหญ่ก็อยู่ถนนสายหลักนะ พวกเขาไม่ได้เลือกเปิดตามตรอกซอกซอย ถ้าไม่ใช่ชุมชนที่ใหญ่จริงๆ ทุกครั้งที่ผมเดินทางในประเทศไทย ผมก็รู้สึกว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งของพฤติกรรมเดินทางไปแล้ว เราเองไปที่เมืองไทยก็ส่งผลให้เรามีการปรับตัวด้วยเช่นกัน เรามักจะติดนิสัยแวะพักทุกครั้งเมื่อเดินทางในประเทศไทย เมื่อได้เจอกับร้านสะดวกซื้อ หรือไม่ก็ปั๊มน้ำมัน ขณะที่ความเห็นถัดมาครับเป็นชาวเวียดนามครับเขาบอกว่า ผมเคยคิดว่าร้านสะดวกซื้อในประเทศไทยน่าจะมีแค่ในเมืองใหญ่ๆเท่านั้น เพราะได้ยินการพูดถึงอยู่ตลอดเลยว่าเมืองไทยเต็มไปด้วยร้านสะดวกซื้ออยู่ทุกมุมของตัวเมือง แต่ผมคาดไม่ถึงว่าพอไปถึงไทยจริงๆเนี่ยก็พบว่าตกใจมากๆ เกิดขึ้นอย่างที่คุณพูดมาจริงแม้กระทั่งในหมู่บ้านเล็กๆ และที่เหนือชั้นไปกว่านั้นคืออยู่กลางทุ่งนา ผมเคยเห็นร้านสะดวกซื้อที่น่าทึ่งมาก ผมมองไปบรรยากาศรอบๆข้างของร้านสะดวกซื้อนั้นเป็นทุ่งนาเลย แต่ก็ตรงจากข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่คุณพูดมาจริงๆว่ามันอาจจะเป็นถนนสายหลัก แม้ว่าร้านสะดวกซื้อแห่งนั้นจะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่แทบจะไม่ได้มีชุมชนอะไรใดๆ แต่นั่นก็อยู่บนถนนสายหลัก ทำให้เห็นว่าพวกเขากล้าที่จะลงทุนให้กับร้านที่ใหญ่โตมากๆ และก็อยู่กลางบรรยากาศแบบนั้น ช่างเป็นอะไรที่สร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเองจริงๆ ความเห็นต่อมาครับบอกว่าใช่เลย แม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อที่อยู่กลางทุ่งนาแบบที่คุณพูดนั่นแหละ ยังมีเซเว่นที่เปิด 24 ชั่วโมง ผมไม่อยากจะนึกภาพนะถ้าเป็นที่กัมพูชา ร้านสะดวกซื้อแบบนี้อาจจะได้แค่พนมเปญเท่านั้นแหละ และถึงจะมีก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องปิดในตอนกลางคืนอยู่ดี ความเห็นถัดมานะครับ เริ่มมีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับในความเห็นนี้อีกทีมากขึ้นนะครับ อย่างชาวกัมพูชาอีกคนครับบอกว่า ผมไปเที่ยวตามจังหวัดต่างๆในประเทศไทย ผมก็ยังแปลกใจนะทำไมเซเว่นอยู่เกือบทุกที่เลย ขนาดบางจุดที่ไม่มีตลาดสด ไม่มีห้าง ก็ยังมีเซเว่นโผล่ขึ้นมาเฉย ผมก็คิดนะว่าร้านแบบนี้สามารถอยู่รอดได้ทุกสาขาจริงๆเหรอ คือบางทีในช่วงเวลายามค่ำคืนดูเหมือนจะไม่ค่อยมีคนเยอะแยะอะไรมากมายเลยนะ คนเดินน้อยมากๆบางทีมีแต่เราเองซะด้วยซ้ำที่ไปเดิน แล้วก็มีเพียงผมเท่านั้นที่อยู่ในร้านกับพนักงานอีกจำนวนหลายคน พวกเขาจ้างได้ยังไงกันเนี่ย ตอนดึกดูเหมือนจะไม่มีคนจริงๆนะในช่วงเวลาของบางสาขา ความเห็นต่อมาครับชาวกัมพูชานะครับบอกว่า นี่แหละคือสิ่งที่ผมอิจฉาคนไทยเลย อิจฉาที่สุดเลย คือพวกเขามีทุกอย่างที่สะดวก ประเด็นคือไม่ใช่แค่ร้านที่เปิด 24 ชั่วโมงแบบนั้น สำหรับผมมองว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความเจริญ ผมเริ่มจะเข้าใจได้มากขึ้นว่าสัญลักษณ์ของความเจริญ ความเจริญเกิดขึ้นไม่ใช่แค่จากภาครัฐอย่างเดียว แต่มาจากภาคเอกชนที่แข็งแกร่งด้วย ประเทศไทยดูเหมือนจะครบองค์ประกอบส่วนนี้มากกว่าเพื่อนบ้าน แต่ผมก็เข้าใจได้นะว่าถนนบ้านเราก็ไม่ดี รถขนของก็เข้าไปยาก เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำได้เฉพาะในเขตเมืองเท่านั้น และบางทีคนก็ยังไม่คุ้นเคยกับการจะต้องไปซื้อของจากร้านแบบนี้ด้วย ผมคิดว่าแค่พนมเปญมีร้านสะดวกซื้อนะจริงๆก็น่าจะพอแล้วนะ แต่เห็นเมืองไทยแล้วก็รู้สึกทึ่งทุกครั้งเลย ผมเข้าใจแล้วว่าถ้าจะพัฒนาให้เท่าทันไทย ก็ต้องทำให้คนชนบทมีกำลังซื้อที่สูงให้ได้ก่อน จากนั้นสิ่งต่างๆก็จะตามมา โดยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับครับก็บอกว่าสิ่งที่กัมพูชาต้องทำเลยก็คือ ทำถนนให้เข้าถึงในหลายๆพื้นที่ให้มันขนส่งได้สะดวกก่อน ผมคิดว่ากำลังซื้อเป็นเรื่องถัดไปหลังจากนั้นซะด้วยซ้ำนะ เพราะว่าตัวร้านเองก็สามารถขายของที่ถูกลงหรือว่าคัดเลือกของที่ราคาเหมาะสมกับแต่ละพื้นที่มาขายก็ยังได้ แต่ประเด็นก็คือการขนส่งมันไม่ได้สะดวกรวดเร็วแบบที่เกิดขึ้นในไทย ผมไม่รู้นะว่าพวกเขาขนส่งกันยังไงแต่คิดว่าบางทีรถขนส่งของร้านสะดวกซื้อแห่งนั้นน่าจะถึงขั้นขนส่งแบบข้ามจังหวัดได้เลยแล้วก็ไปส่งแต่ละสาขาได้อย่างสะดวกรวดเร็ว คุณลองนึกภาพแล้วกันว่าในกัมพูชาถ้าจะข้ามจังหวัด คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใช้เวลานานกว่ามากเพื่อขนส่งไปยังร้านต่างๆมันจะใช้เวลานานแค่ไหนคือจะไม่ของขาดไป 2-3 วันเลยเหรอ ขณะที่ความเห็นทางฝั่งชาวเวียดนามนะครับก็บอกว่า ผมเคยเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนผมฟังผมพยายามเล่าให้เพื่อนฟังแล้วว่าไทยมีเซเว่นแทบทุกที่จริงๆ และไม่ใช่แค่ในเมืองนะครับว่าทุกที่ไม่ใช่แค่ในเมือง แต่ตอนที่ผมกลับไปที่เวียดนามเพื่อนหลายๆคนก็ไม่เชื่อนะ คิดว่าผมพูดเกินจริง เพราะว่าผมพยายามจะบอกว่าแม้แต่เมืองรองๆหรือแม้กระทั่งในความที่ไม่ได้เป็นเมืองด้วยซ้ำสิ่งนี้เวียดนามไม่ได้เรียกว่าเป็นเมืองเลย เป็นหมู่บ้านก็ยังไม่เชิงบางทีหมู่บ้านมีเพียงไม่กี่ครัวเรือนห่างไกลจากตรงนั้นไม่ไกลนักพวกเขาก็ยังมีร้านสะดวกซื้อได้สิ่งที่ผมมองเห็นด้วยตามันเป็นเรื่องตกใจนะเมื่อไปเห็นจริงๆต่อที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า แค่การที่ไทยมีถนนดีแค่นั้นก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วยิ่งเป็นเรื่องของการขยายธุรกิจนะ บอกได้เลยว่าธุรกิจยังไงก็ไปถึงได้ทุกที่มากกว่า ที่เหนือชั้นไปกว่านั้นผมคิดว่าประเทศไทยไปถึงจุดที่ถ้าเดินเข้าไปในป่าก็มีโอกาสจะเจอร้านสะดวกซื้อได้ด้วยเช่นกัน ผมเคยเจอสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นตามแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทย แน่นอนว่าเป็นร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในป่า ก็มีให้เห็นมาแล้วหรือตามแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาก็มีให้เห็นด้วยเช่นกัน เพราะนี่คือประเทศไทยประเทศที่ถ้าคุณไปเดินเล่นกลางทุ่งนาหิวขึ้นมาก็ไม่ต้องห่วง คุณอาจจะเช่ามอเตอร์ไซค์สักคันแล้วก็ขับ โดยใช้เวลาไม่เกิน5นาทีเท่านั้นคุณอาจจะเจอร้านสะดวกซื้อสักร้านโดยเฉพาะถ้าอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวยิ่งเจอง่ายไปกันใหญ่ สำหรับผมมองว่าถนนดีค่อนข้างมีผลต่อการกระจายตัวของสิ่งนี้ แน่นอนว่าการมีร้านสะดวกซื้ออยู่กลางเมืองอันนี้ไม่แปลกสำหรับเมืองไทย หน้าปากซอยอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแต่หมู่บ้านเล็กๆที่มีประชากรแค่500คนอันนี้เนี่ยอึ้งมาก อันนี้แหละที่น่าสนใจ ประเทศไทยสังเกตว่าจะมีสิ่งที่แตกต่างนอกจากร้านสะดวกซื้อด้วยก็คือการมีถนนลาดยางที่เชื่อมต่อทุกเมืองทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ไม่ใช่แค่ถนนสายหลักเหมือนกับสิ่งที่เป็นอยู่ในแบบของประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลาย แค่ถนนผมคิดว่าแค่นี้ก็เยอะกว่าแล้ว การมีถนนที่ดีนั้นช่วยมากเลยเอาล่ะสมมติว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทที่ทำเกี่ยวกับร้านสะดวกซื้อจะขยายสาขาต้องคิดเรื่องอะไรผมคิดว่าองค์ประกอบมันอยู่ด้วยดังนี้ก็คือ1ต้องมีคนอยู่แถวนั้นเยอะพอไหมหรือผ่านไปผ่านมาเยอะพอไหม หรือไม่เรื่องที่2คนแถวนั้นมีกำลังซื้อหรือเปล่าและก็เรื่องที่3ก็คือ การขนส่งรถส่งของจะไปถึงได้ง่ายๆและใช้เวลาไม่นานไหม พอดูองค์ประกอบสิ่งนี้แล้ว เวียดนามและกัมพูชาขาดทั้งหมดเลย แน่นอนว่าเวียดนามอาจจะมีบางข้ออยู่ในบางชุมชนอยู่ในบางหมู่บ้าน มีคนอยู่เยอะในบางหมู่บ้าน แต่ว่ารถที่ผ่านไปผ่านมาอาจจะไม่เยอะเท่าไทยสิ ประเทศไทยเป็นสังคมที่ใช้รถยนต์เยอะด้วยนะ โอกาสที่มีรถผ่านไปผ่านมาก็จะสูงกว่าเวียดนามในพื้นที่ชนบทด้วย เพราะกลุ่มลูกค้าจะไม่ใช่แค่คนในท้องถิ่นเท่านั้นอาจจะเป็นคนผ่านไปผ่านมา แน่นอนว่าปัจจัยนี้มันก็อิงกับการที่คนไทยครอบครองรถยนต์ในสัดส่วนที่สูงกว่าด้วย สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทั้งหมดคือการเล่าในสไตล์ของผมเองนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ ตอนต่อไปนะครับผมจะเล่าเรื่องที่เพื่อนบ้านพูดถึงรถยนต์นะครับ ซึ่งเป็นตอนที่พูดถึงความคิดเห็นแบบต่อเนื่องกันเลยนะครับ ยังไงมาฝากติดตามกันต่อด้วยนะฮะ แล้วก็ขอฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยไว้ด้วยนะครับ แบบที่ผมใส่อยู่ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอจัดได้เลยนะครับ แบรนด์ไทยสัญชาติไทย Made in Thailand ใส่นุ่มใส่สบายในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ ราคาเพียงหลักร้อยต้นๆเท่านั้นวันนี้สวัสดี